4 เจ้าหน้าที่สรรพากรที่บางเสาธงรวย 2,000 ล้าน
แต่ชี้แจงที่มาได้ไหมล่ะ
ชี้แจงไม่ได้ว่า 2,000 ล้านมายังไง
นี่ไง
เป็นข้าราชการเนี่ยเอามาจากไหนละ 2,000 ล้าน รองโฆษกสำนักงานปปชครับเปิดเผยผลการไต่สวน นักวิชาการสรรพากรชำนาญการพิเศษกับพวกรวม 4 ราย ร่ำรวยผิดปกติ สืบเนื่องมาจากกรณีทุจริตยักยอกเงินภาษี ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ โอ้โหทำไมรวยขนาดนี้ ทุจริตยักยอกเงินคืนภาษีอากร วิธีการเขาเป็นแบบนี้เขาจะไปแก้ไขเช็คของผู้ประกอบการที่กรมสรรพากรเนี่ยจ่ายเงินภาษีคืนให้แก้เป็นชื่อของตัวเอง แล้วเอาเข้าบัญชีธนาคารตัวเอง จากนั้นเมื่อกรมสรรพากรตีเช็คฉบับใหม่ออกมาให้กับผู้ประกอบการ B ก็จะไปแก้ไขเช็คของ B เอาเงินไปให้ A แล้วทำวนแบบนี้ไปเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้ผู้ประกอบการที่ถูกยักยอกเงินไปในโวยวายแต่จะไปบอกเขาว่าได้เงินคืนล่าช้า แล้วพอเงินเข้าบัญชีตัวเอง ก็จะทยอยให้เครือข่ายที่เหลือแยกย้ายกันไปถอนเงินออกจากบัญชี